หน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมเมาคลีวันของโอม WKO ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็รวมๆสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสี่หมื่นครับ
อยู่ที่จังหวัด ก็ที่เดิมเลย
นครศรีธรรมราช
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็ไฟต์นี้มีเยอะครับน้องๆพี่ๆในค่าย
อ่าที่อยู่ด้วยกันช่วยกันเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบประมาณครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยหกสิบสามกิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ไฟเตอร์ครับครบเครื่อง
วันนี้เราต้องมาเจอกับ เพชรเหนือ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรเหนือ
ข้างเชือกก็
วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆตามสไตล์ครับก็แก้เกมบนเวที
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปเนาะ แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเข้าไปเดียว
ใช่
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
จิ้งหรีดทอง
เปมั้ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ครับ ก็ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบแปดเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ใช่ ยังครับคือ
คิดว่ามาเกินเท่าไหร่
ก็สองบอล
อ่าก็เหมือนเดิมคือเหมือนมาวิ่งตามสไตล์เราแหละ
ปอนด์ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เกินร้อยความเกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ก็สามกิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลัก
ก็
ร้อยบวกแล้วเนาะ
ร้อยแล้วครับ
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
เด็กกระบี่อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ครับแล้วก็ภาคใต้แล้วก็ทั่วประเทศวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะเอาชัยชนะไปฝากครับ
อ่ะวันนี้คู่ที่สามหรือคู่รองช่องเจ็ดสีอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ